ก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ไม่ห่างหายกันเป็นนานเลยนะครับเชี่ยเดี๋ยววันนี้แม่งหลังจากคลิปเมื่อวานนะแบบที่กูบิดบิดเลยวะเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยบิด skin ไอเด็กกระโปรงคนนั้นได้แม่งกูกูจะทำอีกเหรอวันเนี้ย
ใส่หมดเลยอะใส่หมดเลย
เชี่ยอะไรเชี่ยอะไรวะเนี่ยฮัลโหลครับไปครับ
ไปครับนักมวย
ไอ้ นักมวยแม่งเดี๋ยวกูต่อยฟันหลอหรอกไอ้สัตว์ เชี่ยแม่งอยู่ดีก็ว่ากูนักมวยเฉยเชี่ย
มาเลยพี่ชาย
เดี๋ยวกูต่อยฟันหล่อแม่งว่ากูนักมวยไอ้ควาย เชี่ยเอ้ยแม่ง
มาเถอะ
ไอสัตว์มึงลงรถดิเชี่ยมึงลงรถดิเชี่ยแน่จริงมึงลงรถดิไอควายแม่ง
มาเถอะผมไม่กลัวหรอก ไม่พี่ชาย
เลเวลก็ยังเลเวลหนึ่งอยู่เลยไอสัตว์แม่งเอาไงวะไอควายเอ้ย
นักมวยข้างถนนว่าพี่ชาย
เชี่ยเชี่ย
อันนี้นักมวยขี้เมาปะเนี่ย
เมาพ่อเมาแม่มึงไอควาย
พูดคำนี้กับกูเดี๋ยวนี้นะ
เชี่ยแม่งว่ากูขี้เมาเฉยเลย เชี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรครับน้อง เชี่ยมึงบอกให้กูจอดแล้วมึงขึ้นรถทำห่าอะไรวะไอ้ควายเอ้ย เชี่ยอะไรเนี่ยเด็กกระโปรงทางไหนวะไอ้สัตว์แม่งเดี๋ยววันนี้กูจะพาพวกมึงไปทำงานกันละ หาทำงานทำงานเชี่ยอะไรเนี่ย แม่งเดี๋ยวกูจะพาไปทำงานเนี่ยเดี๋ยวกูทับ จี พี เอส ก่อนเอาเชี่ยเอ้ยทับ จี พี เอส ไม่ได้แม่ง นี่เอา ดูแม่ง จี ที เอส จี พี เอส ไม่ขึ้นอ่ะโอ้แม่งแม่งจะมาขึ้นตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง เนี่ยเดี๋ยวงานถูกกฎหมายอ่ะตรงไหนวะ ตรงไหนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าเหมือนกูเคยเห็นว่าแบบมันมันมีทับฮิลให้ดูด้วยอ่ะ แต่มันอยู่ตรงไหนวุมันอยู่ตรงไหนไม่รู้อ้อมันอยู่ไอ้ จุดเกิดเด็กใหม่นี่หว่าแม่งเดี๋ยวกูพาไปดูเลยสัตว์เชี่ย airdrop กำลังจะตกว่ะ เชี่ยอะไรเดี๋ยว ไหนกูดูดินี่ไง Job Master เรามาดูได้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย งานเลเวลหกก็คืองานประมงเหรองานคนส่งน้ำมัน แต่เนี่ยงานส่งอาหารเราไปงานส่งอาหารกันดีกว่าเสียงใครเปิดเฮียอะไรเนี่ยเฮียเอ้ย เฮ้ยเฮีย กูไปแล้วไอสัตว์เดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์เฮียเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวกูลองสตาร์ทดิ กูต้องไปส่งที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเผื่อมาขับเอาอาหารด้านเนี้ย เอาไอ้เหี้ยกูต้องไปส่งที่ไหนดีอะ ไม่บอกกูล่ะโอ้เนี่ยตรงเนี้ยต้องเข้าไปตรงนี้ใช่ปะ เชี่ยเอ้ยแล้วไม่บอกกู เชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้กูทำไปเชี่ยอะไรเนี่ย ซื้อของซื้อทำหาอะไรแล้วโอ้ แม่งพากูเข้ามาไหนวะ กูต้องไปเอาของที่ไหนวะเนี่ยเชี่ย เป็นงานนะเนี่ย งานแม่งเอ้ยมีเชี่ยอะไรกูทำไม่ทำแม่งละเดี๋ยวกูไปบิด skin แบบเด็กกระโปรงเด็กกระโปงอ่ะหรือกูจะโดนบิดคืนอะไรเงี้ย สายแม่งกูไม่ทำละ เชี่ยเอ้ยแม่งเสียเวลาเวลากูทำมาหากินกูละโอ้ แม่งเชี่ยกูไม่ยอมละกูต้องทำใหม่นะเนี่ย มาเดี๋ยวกูพาไปโรงพยาบาลแล้วแบบกูจะพาแบบไปบิด skin พวกเด็กขี้เรื้อนขี้กระโปงอะไรเงี้ย จะได้รู้ว่าใครใหญ่เชี่ย กูมาคลองไงสัตว์เอ้ย นี่กูมาดูดิ เฮ้ย กูจะลองไปเออ
ไอ้สัส
โอ้หมอหมอขี่รถชนผมมะเนี่ย
โอ้ยผมตั้งใจไหมล่ะขอโทษได้ไหมล่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับหมอหมอเดี๋ยวหมอไปไล่หมอไปไล่เคสเลยก็ได้
โอเคครับผม
เชี่ยเดี๋ยวกูกระทืบหมอแม่งเลยเชี่ยเอ้ยแม่งขี่รถชนกูแล้วบอกตัวเองไม่ได้ตั้งใจเชี่ยกระจอกกว่าแม่ง ถ้าไม่ใช่หมอนะเมื่อกี้ไอ้เชี่ยกูกระทืบโชว์แล้วไอ้สัตว์แม่งกู เดี๋ยวกูลองดูดิแม่ง
นะ
ชิเอาไอ้เชี่ยเนี่ยเด็กกระโปรงปะเนี่ยโอ้
คนคน
ไม่ใช่เด็กกระโปรงว่ะ
คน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 
อุ้ยเชี่ยใครเปิดเพลงเดี๋ยวกูกลัวโดนลิขสิทธิ์แล้วเดี๋ยว
ไม่เสียงเขาเป็นผู้หญิงวะเอ้ยเป็นผู้ชายวะ
เชี่ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์กูไปแล้ว
ผู้หญิงวะ
ว้าย แถวนี้แถวนี้มีเชี่ยอะไรหรือเปล่าครับ
แต่เขาแต่ง
เชี่ยตำรวจไอ้สัตว์
มีครับทำไมอ่ะ
มึงจะโดนส้นตีนกูอย่างงี้เชี่ย โอเคครับแม่งก็มาถึงแล้วเชี่ยเอ้ยเชี่ยใครด่ากูวะมันได้ด่ากูปะวะ เดี๋ยวไอ้เชี่ยมีเด็กกระโปรงให้กู ถ้ากูตีเชี่ยเนี่ย
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
โอ้ เชี่ยกูตายสัตว์เอ้ยแม่ง กูต้องมาตายเชี่ยอะไรอย่างงี้วะไอ้สัตว์แม่ง
ทำไมเซิร์ฟมันกากจังวะ
ไงเนี่ย เชี่ยแล้วกูมาเกิดละไอ้สัตว์เอ้ยกูกูจะมาเกิดแม่งแล้วกูต่อยกูแล้วกูตายด้วยเชี่ย เอ้ยฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ไอ้เชี่ย เอ้ยสวัสดีครับ เปิดไมค์คุยกูละไม่ได้ยินเสียงหูกูดับปะเนี่ย แป๊บแล้วกูซื้อเชี่ยนี่เลยกล่องปฐมพยาบาลอะ กูใช้ด้วยที่ inventory แล้วก็ตัวเดี๋ยวนะไอเทมกดใช้เนี่ยกล่องปฐมพยาบาลเชี่ยกูมีแล้วหนึ่งอะ เอ้ยเชี่ยกูไม่ให้นี่กูกดใช้นี่อะเลือดกูเต็มละแล้วกูพร้อมบวกไงเชี่ย เดี๋ยวกูดูดิมีใครพร้อมบวกปะ
รถผมปะล่ะ
โอ้ยขี้กลางต่อยมวย
เชี่ยไอ้เนี่ย
ไม่ได้เจ็ดเยียมา
กูไปแล้วเชี่ยเอ้ย
ผมว่าแอดมินน่ะ ฟังนะพี่ เออผมด่าพ่อแอดมินน่ะแล้วผมโดนโดนแบนมาผมก็เลยมาสร้างโลนี้มาแล้วผมก็เลิกเรียนแล้ว
แล้วครับเอ้ยแล้วครับแถวนี้มีอะไรเปล่าครับเนี่ย
แล้วแล้วอยากมีอะไรไหมล่ะครับ
แล้วอยากอะครับมีปัญหาอะไรปะ
ก็มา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 มึง
ไปไหนอะไปไหนครับ
ต่อยเดิมพันเป้าหมื่นสี่
เอ
เดิมพัน้เป้าหมื่นสี่หมื่นสี่เดิมพันเป้า
ย เงินเงินมีแค่เก้าร้อยอะเอาเปล่า
โอ้ มึงมาเหรอโอ้
<laughs> เชี่ยกูมีแค่เก้าร้อยอะ
ไปไกลไป โอ้ขี้กลางใส่นวมมีเฮียสี่พัน ไปขั้นต่ำเนี่ยเอาว่ากี่พัน
ดิเชี่ย กูนักกูไม่ใช่นักมวยเก๊เว้ยสาดบอกแค่นี้แหละ
มึงมึงไง
นิโกหาอะไรล่ะโอ้แม่งเสียชื่อกูหมดเลย
โคตรใส่นวมแต่กล้ามไม่มีมีแต่ขี้ก้างอ่ะ
<laughs> ฮ่า
ทำทรงใส่
เกือได้เล่นเชี่ย
ชื่อนิโกโอซีแบบนิโกอ่ะแบบดำๆอ่ะตัวดำๆ
เอ้ยเชี่ยกูไม่ได้ชื่อนิโกศาสตร์กูชื่อสตีเว่นอ่ะกูชื่อสตีเว่นเข้าใจปะ
สตีเว่นอ๋อที่อ๋อกากาก
ใช่ปะ ที่แยกที่ย่อ
เชี่ยไอเนี่ย
เฮ้ยฮิวเลือดหน่อยดิ
ศาสตร์แม่งเดี๋ยวกูตบหลุดแม่งเลยศาสตร์
อ๋อ
อะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไอ้มวยมึงมามาต่อยกูมามวยมวยมวย
ไหนไหนไหนศาสตร์มาดิมาดิ
มึงมึงมาต่อยกูมา มามึงมา
มาดิ
มึงมานี่มา
เชี่ยเอาหมัดเปล่าเว้ยเอาหมัดเปล่านะเว้ย
โอ้ยไก่ไอไก่มวยนิโก
นี่โกหาอะไรหลายสัตว์เดี๋ยวกูกระทืบแม่งเชี่ย
มาไอ้ป่ามามา มึงมาหมัดเปล่ามาไอ้สัตว์มามามา
มาดิเชี่ยตรงไหนวะ
มามาตามมา
เอาเลยหมอหมอต่อยเลยหมอหมอเลย
ตามมา
มามาเลยมาเลยมา
ตามมาตามตามมา
ที่ไหนล่ะเชี่ยแล้วกูจะมาต่อยกับไอ้เชี่ยเนี่ยฟันหลอเลยสัตว์เดี๋ยวกูต่อยโชว์เลยเชี่ย
เนี่ย มึงมามึงมากูเลยมา
เอาปะไหล่สัตว์ ยังมาในนี้เลยมาในนี้เลยเชี่ย
มึงมามึงมา โล่งๆเนี่ยมาดิ
สภาพแม่ง
มาดิ
อ่านิโกได้ด่าพี่กูละ
นิโก้วิ่งไวเกินไอ้เหี้ยเอาจริงอ่ะนิโก้วิ่งโคตรไวไอ้เหี้ยกูชอบเลยกูชอบเลยวิ่งไวๆอย่างเงี้ยดูดิวิ่งไวจริงไอ้เหี้ยวิ่งหนีอ่ะวิ่งไวเกิน นิโก้ดีๆดินิโก้มึงชอบวิ่งอ้อมมาไอ้ไก่เหี้ยมึงกล้าแลกว่า
ไก่หาอะไรล่ะไอ้สัตว์รู้จักปะคนเขาจะฆ่าคนให้ตายไอ้เชี่ย
อ่าเอาดิเอาดิอ่ะ มาดิ แล้วมึงวิ่งทำไมเนี่ยไอ้ไก่เหี้ยมึงขยันวิ่งยังหรือวะมึงเป็นเหี้ยมึงเป็นโรควิ่งเหรอไอ้สัตว์มึงดีดมึงยังไงวะไอ้สัตว์ฮะมึงดีดเหรอไอ้เหี้ยนี่ โอ้กูต่อยแค่นี้จะตายแล้วเนี่ยวิ่ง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 หัวสู้หัวซนเลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บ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 เชี่ยกูเติมยาแป๊บ
แป๊บอะไร นักมวยเหี้ยเติมยาควายมา
เชี่ยแล้วกูบิดเลยสัตว์
โอ้ไอ้เหี้ยมึงกากอย่างวะ
กูบิดละกูบิดละเชี่ย
ดูดิแม่งโคตรกาก เออโคตรกากขอไปเติมยาเฉยเลย
เชี่ยแล้วกูไม่เติมกูจะบิดมึงไงไอ้ควาย
ไอ้ควายมึงโง่ไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์ไอ้กาก
ไปแล้วเจอกันไอ้พวกกระจอก
ไปไหนอ้าวไปดิอ่าอ่าอ่าไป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 อ่า
เอาเชี่ยแม่ง เออขอบคุณน้องขอบคุณเชี่ยเดี๋ยวกูมาบิด skin เชี่ยโลนเนี่ยแป๊บหนึ่งไอ้สัตว์โดนกูบิดแน่มึง เหรอครับเหรอครับ
ครับครับครับ
อ่าส skin นี่ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้ครับเขามีมีมีคนให้ คนให้ผมมาครับ
ผมซื้อต่อได้ไหมครับเนี่ย
กี่บาทครับกี่บาท
ผมให้ห้าหมื่นครับ
โอเคครับ
เชี่ยเดี๋ยวกูบิด skin แม่งเลย เชี่ยกูบิด skin ด้วย คอยดูนะคนดู อ่า เดี๋ยว อันนี้มันต้องทำไงก่อนครับเนี่ย
ผมผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
มันต้อง มันมันต้อง gift skin ก่อนนะครับเนี่ย กูบิดด้วยเฮีย
เมียวครับผมผมไม่เสี่ยงดีกว่าครับ
ไม่เป็นไรครับ เฮียเออกูบิดเชี่ยนี้ไม่ได้ว่ะ บิดไอ้เชี่ยอื่นก่อนแป๊บนึง หรอครับ
ครับครับ
บิดเชี่ยเนี่ย ขาย skin เท่าไหร่ครับ กูบิดแม่งเชี่ย skin นี้ขายเท่าไหร่ครับ แม่งไอเชี่ยเนี่ยไม่มันกลัวโดนกูบิดสัตว์เอ้ย โกงหาอะไรเหรอไอเชี่ย
หิวไหมครับมีใครหิวเปล่า
เอ้ยเอ้ยแล้วมึงมาต่อยอะไรเว้ยต่อยกูก่อนปะเนี่ย
โอเคครับมา
เชี่ยเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ยแล้วตามมาทำไมวะไอ้สองคนเนี่ย เชี่ยตามมาถ้าอยากมีปัญหาอะไรก็มาได้เว้ย
กูนึกว่าเจ๋ง
เชี่ยแล้วเชี่ยนี่มันเสกรถได้ไงวะมันเติม วี พี ปะเนี่ย เฮ้ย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 ถ้าตามกูนิดเดียวแล้วมึงเจ็บตัวนะเว้ยสัตว์กูกระทืบแม่งเฮ้ยเชี่ยนี่ตามอะไรนะกันนักกันหนาวะ อ่ะมึงลงรถดิเชี่ยเด็กกระโปกควาย
ทุย
เฮ้ยเชี่ยนี่มึงตามอะไรกันนักกันหนาวะ เฮ้ยมึงตามอะไรมึงเปิดไมค์ดิเชี่ยตามอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยเฮ้ยเชี่ยนี่มึงตามเชี่ยอะไรกันนักกันหนาวะไอ้สัตว์
ไปเลยพี่เบียร์เฮียอะไรอ่ะ
อ่ะมึงเป็นควายอะไรสัตว์มึงต่อยกูไปไอ้เชี่ย
อะไรพี่เบียร์อะไรอ่ะพี่เบียร์อะไร
มาดิเชี่ย เลเวลไม่ใช่เลเวลหนึ่งอยู่เลยเหรอไอ้ควาย
กูนึกว่าเจ๋ง
มาดิเชี่ยเดี๋ยวกูต่อยแม่งไอ้สัตว์มึงมาดิ โอ้เชี่ยใน safe zone ต่อยไม่ได้เฉยนะไอ้เชี่ย มึงออกมานอก safe zone กูมา
แล้วเบียร์อะไรอ่ะเบียร์อะไรอะเบียร์เลื้อนอะไรอ่ะเลื้อนอะไรอ่ะ
เดือนเชี่ยอะไรสัตว์ มึงก็มึงตามกูเองไอ้เชี่ยช่วยไม่ได้ไอ้สัตว์มึงหยุดตามกูก่อนไอ้ควาย มึงไปหางานทำนู่น
ตาตามแล้วกูผิดอะไรเขาสุดหรอ
เชี่ยแล้วกูก็ไม่ชอบให้คนตามไงไอ้ควายมึงถ้ากูตามมึงไรเชี่ย เดี๋ยวกูโดนแช่แข็งเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย
มึงต่อยกับกูเลยดีกว่าเฮียไม่ชอบหน้ากูมึงก็มาเลย
มาดิสัตว์มึงอย่าร้องนะไอ้ควายแล้วมึงอย่าตามกูมาด้วย กูถามเชี่ยมึงได้ยินปะ ไอ้เชี่ยไม่ได้ยินด้วยเชี่ยแล้วมันแช่แข็งกูอะไรกันนักกันหนาวะแม่งเซิร์ฟเนี่ยไอ้สัตว์ กูเล่นแม่งเชี่ย ดูแม่งมันแช่แข็งกูไอ้สัตว์แม่งเอ้ย กูโดนแช่แข็งเนี่ย อะไรวะ เชี่ยอะไรเนี่ย
แล้วพี่เบียวเฮียอะไร
เอาเป็นควยอะไรไอ้สัตว์เชี่ยแล้วมึงตามกูมาแล้วมึงโดนแน่เชี่ยเอ้ย แม่งมันจะตามกูมาเชี่ย
ก็มาดิแล้วมึงเบียวเฮียอะไรอ่ะไอ้สัส
ไอ้ควายแล้วมึงตามกูมาทำหาอะไรไหลเชี่ย เนี่ยไอสัตว์เอ้ยแม่ง skin กูก็ไม่ได้ไอสัตว์
ไม่แล้วมึงเบียวเฮียอะไรมึงเลื้อนอะไร
เดี๋ยวเลื้อนเชี่ยอะไรเลื้อนผิดท่อมึงไอ้ควาย
โอ้ไม่รู้จัก
เชี่ยแม่งเอ้ย
ตบกูยังลูก
แล้วกูโดนของแท้เขามาว่ะไอสัตว์ เชี่ยนั่นมันตามกูไอเชี่ย ตามกูมาทำหาอะไรไหลควายเอ้ยแม่งกูบอกว่าอย่าตามมึงตามมาทำหาอะไรไหลไอสัตว์
เสือชีวิตกูมีควรบ้าง
มึงกดต่อยกูดิเชี่ยมึงกดต่อยกูดิ
ก็ต่อยทำไมโง่ไอ้ควาย
มึงอะโง่ไอ้ควายมึงอะโง่ชิบหายเลยไอ้สัตว์ถ้ามึงตามกูมากูขอให้รหัสมึงโดนเชี่ย
โอซีไหมไอ้สัตว์เดิมพันโอซีไหมไอ้สัตว์เดิมพันโอซีไหม
กูได้หมดไอ้เชี่ยกูไม่สนโลก ไอ้สัตว์แม่งท้ากูเดิมพันโอซีละ
ก็มาดิปากก็มา
มาเชี่ยอะไรมึงก็หยุดตามให้มึงก็หยุดตามกูให้ได้ก่อนเถอะไอ้เหี้ย กูกระทืบแม่งไอ้สัตว์ เหี้ยเดี๋ยวกูหนีมันก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูหนีมันก่อนเชี่ยเอ้ย โอเคครับแม่งวันนี้ก็แค่นี้แหละไอ้สัตว์เจอกันครับคลิปหน้าเจอกันครับบ๊ายบาย